ครับ สวัสดีครับ เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เรากลับมาเรามีสิ่งดีๆที่จะมาแนะนำให้กับทุกคนเนี่ยได้รู้จักนะครับ ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดจาก Lolane Pixxel นะฮะ ที่เห็นอยู่ทางด้านนี้ที่เป็นกล่องสีฟ้าตัวนี้เป็นตัว Bleaching Powder ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งเราได้ออกตลาดมาสักช่วงหนึ่งแล้วนะฮะ ทีนี้ผมจะแนะนำว่า ข้อดีของมันเนี่ย เป็นยังไง แล้วก็วิธีการใช้งานใช้แบบไหนได้บ้าง ในการทำตัว bleaching powder เนี่ยเขาจะแยกเป็น 2 ลักษณะก็คือจะเป็นการฟอกที่ผมเรียก การฟอกเนี่ยก็จะรวมถึงในเรื่องของการทำไฮไลท์นะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือจะเป็นเรื่องของการล้างประกายสีนะครับ ส่วนจะมี trick อีกเล็กน้อยที่จะนำมาให้กับทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายไว้อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันก่อน ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเป็นตัว bleaching powder นะครับ ซึ่งจะมี 2 สีถ้าเห็นง่ายๆจะเป็นสีส้มกับสีเขียวนะครับ หน้ากล่องจะมี เลข 9 กับเลข 8 อยู่นะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้ความต่างของมันจะต่างกันที่ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันกล่องสีเขียวแบบนี้นะครับ ด้านในก็จะประกอบไปด้วย 2 ตัวด้วยกัน ก็คือจะเป็นซองสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวผง bleaching powder นะครับ ขวดอีก 1 ขวดก็คือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ซึ่งเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราจะต้องนำ2ตัวนี้มาผสมกันนะครับ วิธีการผสมก็คือเอาอันนี้1ซองผสมกับ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์1ขวดนะครับ ถ้าเกิดตามปริมาตรเนี่ยเวลาที่เราผสมกัน ถ้าบางคนใช้อัตราส่วนในการชั่งตวงวัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 1 ส่วน อันนี้จะเป็น 3 ส่วนนะครับ อันนี้ก็คือ 15 กรัมกับ ประมาณ 45 ml นะฮะ เวลาที่เราผสมมากหรือน้อยเนี่ย มันก็จะมีผลในเรื่องของการฟอกเม็ดสีที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดเราใส่ตัว ผงที่เป็นตัว bleaching powder เยอะนะครับ เวลาที่เราฟอกเนี่ยการทำงานมันจะมีความรุนแรงมาก ผมหลังจากที่ทำก็จะมีความแห้งเสียกระด้างมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่ตัวที่เป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มากเกินไปนะครับ ผลที่ตามมาคือเนื้อครีมมันจะเหลวมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการฟอกเม็ดสีเนี่ยเขาจะฟอกออกได้ไม่เต็มประสิทธิภาพของการทำงานของเขานะครับ เพราะฉะนั้นในการทำงานลักษณะที่เราต้องผสมกันเนี่ยอัตราส่วนเรากำหนดมาให้แล้ว เพราะฉะนั้น อย่าพยายามไป เปลี่ยนอัตราส่วนของเขานะครับซึ่งค่อนข้างสำคัญมากนะฮะ ส่วนในกล่องสีส้มก็จะมีเหมือนกันเลยก็คือจะเป็นซองแบบนี้ แล้วก็เป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 12% นะครับทีนี้ในตัวซองระหว่าง 2 กล่องนี้จะเหมือนกันจะแตกต่างกันแค่ตัว ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่ผสมอยู่ทำไมเราถึงเปลี่ยนตัว bleaching powder นะครับเหตุผลหลักๆเลยคือเนื่องจากว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้เขามีการพัฒนา เวลาที่เราพัฒนาเนี่ยเราต้องพัฒนาตามเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะเพราะฉะนั้น เราทำทุกอย่างให้ดีขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของช่างเสริมสวยเมืองไทยนะครับ ทีนี้เรามาดูการใช้งานกันอย่างที่ผมบอกว่าคร่าวๆว่าหลักๆเราจะใช้งานอยู่2รูปแบบก็คือในการฟอกแล้วก็ในเรื่องของการล้างประกายสีนะครับผมจะมีเทสให้ดูว่า 9% 12% เนี่ยเวลาที่ฟอกบนผมธรรมชาติแล้วเนี่ยผลที่ออกมามันจะเป็นแบบไหน หลังจากที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ผมเตรียมปอยไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้จะเป็นปอยที่เป็นผมธรรมชาติเลยไม่ได้เคยผ่านการทำสีมาซึ่งในผมธรรมชาติเราเนี่ยในคนไทยคนเอเชียส่วนมากจะเป็นผมสีน้ำตาลน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มเดี๋ยวผมจะฟอกให้ดูว่าระหว่าง 9% กับ 12% เนี่ยเวลาทิ้งระยะเวลาที่เท่ากันแล้วเนี่ย สีที่ออกมามันจะแตกต่างกันแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มฟอกกันเลยนะครับ นะครับอันนี้ผมทา 9% เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มจับเวลาไว้ครึ่งชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวต่อไปผมจะเริ่มทาอีกถ้วยหนึ่งที่เป็น 12% เลยนะครับ เราจะได้เห็นถึงความแตกต่างที่ค่อนข้างชัดเจนว่าระหว่าง 9% 12% เนี่ยไฮที่แตกต่างกันเนี่ยผลที่ได้ออกมาจะแตกต่างกันแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวนี้เราจะมาทา 12% นะครับ หลังจากที่เราทำการฟอก 9% กับ 12% ทิ้งไว้นะฮะช่วงระหว่างรอเดี๋ยวผมจะแนะนำที่การใช้งานอีกรูปแบบหนึ่งให้นะครับก็คือเราจะใช้ในลักษณะที่เป็นการล้างประกายสีผมนะครับ ในการล้างประกายสีผมเนี่ยเราก็จะใช้ตัวที่เป็น bleaching powder เหมือนกันนะฮะแบบนี้เพียงแต่ว่ามันจะมีอัตราส่วนผสมอื่นเพิ่มเข้ามาเพื่อให้ตัวของ bleaching powder เนี่ย ลดประสิทธิภาพลงเล็กน้อยแล้วก็ช่วยให้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาผสมกันเลยนะฮะ อัตราส่วนดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยก็จะเป็น bleaching powder นะฮะวันนี้ผมจะใช้ตัวเบอร์ 8 ก็คือจะเป็น 9% นะครับเวลาที่เราผสมตัวผงฟอกกับ bleaching เนี่ยให้เราเทตัวไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ลงไปในถ้วยก่อนเพราะเนื่องจากว่าตัว bleaching powder ตัวนี้มันเป็นแป้งเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่ลงไปโดยที่ไม่มีอะไรรองข้างล่างเนี่ยมันจะสามารถฟุ้งกระจายขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นให้เราใส่ตัวไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ลงไปก่อนเป็นการรองเพื่อไม่ให้มันฟุ้งนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ผมก็จะใส่ตัวที่เป็น bleaching powder ลงไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราคนตัว bleaching powder ตัวนี้กับตัวไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ให้เข้ากันก่อนนะฮะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ ถ้าเราใช้ในการฟอกผมเราสามารถใช้งานได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะเอาตัวนี้ไปใช้ในการล้างประกายสีผมเนี่ย การล้างประกายสีส่วนมากจะใช้ในกรณีที่ ลูกค้าเคยทำผ่านการทำสีมาแต่ไม่ใช่เป็นสีดำสีน้ำตาลเข้มพวกนี้นะฮะเป็นสีที่ มีประกายอยู่อย่างเช่นอาจจะเป็นประกายทองแดงประกายมะฮอกกานีพวกนี้แล้วเราต้องการจะเปลี่ยนประกายสีเราใช้วิธีการล้างประกายนะฮะทีนี้เราใช้อัตราส่วนผสมเมื่อกี้ที่ผมบอกไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์กับผงฟอกรวมกันคนให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราเติมแชมพูใส แชมพูใสๆที่ไม่ได้ผสมอะไรเลยนะฮะที่เป็นเนื้อใสๆแบบนี้ ปริมาณ 2 เท่าของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เมื่อกี้ผมใส่ไป1ขวด ปริมาตรมันจะประมาณ50 ml นะครับหรือ45เวลาที่เราเทเพราะเนื่องจากเวลาเราเทจะเทไม่หมด ให้เราใส่นี่ประมาณ 90-100 ml นะครับลงไปในถ้วยนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คนให้เข้ากันอีกทีทีนี้เวลาที่ตัว bleaching powder เขาผสมกับตัวแชมพูแล้วเนี่ยเนื้อของเขาจะค่อนข้างมีความเหลวมากขึ้น นะฮะ แล้วก็มีความลื่นเวลาล้างประกายเนี่ยเราสามารถทำงานในผมที่มีปริมาณช่อที่ค่อนข้างใหญ่ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะป้ายได้ค่อนข้างเร็วเพราะเนื่องจากมันมีความลื่นของเส้นผมอยู่นะฮะ เห็นไหมว่ามันจะมีความเหลวที่ค่อนข้างเยอะขึ้นนะฮะเวลาที่เราใช้กับเส้นผมเนี่ยมันก็จะมีความลื่น นะครับ เดี๋ยวผมจะลองป้ายในช่อที่เป็นผมธรรมชาติให้ดู นะฮะว่าประกายสีที่มันมีอยู่เนี่ยจะหลุดไปแค่ไหนและระดับที่มันจะได้เนี่ยมันจะได้มาความสว่างขึ้นมาอีกสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มทำให้ดู เวลาที่เราป้ายไปเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันจะค่อนข้างเหลวแล้วก็มันจะซึมเข้ากับเส้นผมได้ง่ายขึ้นนะฮะ ในการล้างประกายนะครับส่วนใหญ่เราจะ เน้นในเรื่องของการดึงประกายออกแต่เราไม่ได้เน้นในเรื่องของความสว่างที่จะให้เกิดขึ้นนะฮะเพราะเนื่องจากว่าเวลาที่เราทำสีใหม่เข้าไปเนี่ยเขาจะมีการยกระดับโดย ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะไม่สนใจเรื่องของความสว่างนะครับครับเวลาที่เราจะทำสีที่มีความสว่างมากๆเนี่ยเราทำไม่ได้ผมจะมีวิธีการที่นำ bleaching powder เข้ามาผสมแต่ทีนี้ในเวลาที่เราผสมเนี่ยผมไม่แนะนำให้ผสมในสีที่มีประกายมากๆอย่างเช่นสี น้ำตาลแดง สีน้ำตาลอ่อนประกายแดง สีบอลประกายเขียวหม่นเพราะเนื่องจากว่าตัว bleaching powder เนี่ยหน้าที่หลักของเขาคือการฟอกเม็ดสี เพราะฉะนั้นเวลาที่เราผสมในสีพวกนี้เราจะไม่สามารถ control สีที่จะเกิดขึ้นได้ สีที่เกิดขึ้นมาจะได้แค่ความสว่างเท่านั้น เม็ดสีพวกนั้นจะถูกการฟอกออกไป เพราะฉะนั้นจะได้ในกรณีที่ลูกค้าอยากทำสีทองสว่างมากๆ เราสามารถใช้วิธีการนี้เข้ามาช่วยได้นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้ให้ดูว่าใช้ยังไงนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้ตัว lifting กล่องสีเหลืองแบบนี้ อันนี้จะเป็นเบอร์ 42 นะครับ จะเป็นม่วงเหลือบหม่น แต่เวลาที่ผสมไปแล้วเนี่ย สีม่วงเหลือบหม่นมันจะหายไป มันจะมี ความเป็นเหลืองขึ้นมา เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูว่าแตกต่างกันยังไง ถ้าเกิดระหว่างใช้ตัว bleaching powder ผสมกับไม่ใช้ผสมนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมผสมสีนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัว Expert Lip นะฮะ เป็นสีที่ยกความสว่างสูงที่สุดนะครับ หลังจากที่ผมผสมตัว lifting เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมจะยังไม่ผสมตัว ผงฟอกหรือว่า bleaching นะฮะ ผมจะทาให้ดูก่อนครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวผมจะผสมแล้วก็ทาให้ดู เราจะได้เห็นถึงความแตกต่างที่ค่อนข้างชัดเจนในระหว่างสองฝั่ง ระหว่างผสมกับไม่ผสมนะฮะ เดี๋ยวผมแบ่งครึ่ง ทาเฉพาะตัวที่เป็น lifting ก่อนเพียวๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทาตัว lifting อย่างเดียวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ เดี๋ยวผมจะผสมตัว ผงฟอกลงไปให้ดูนะครับ ทีนี้เวลาที่เราผสมตัว ผงฟอกเนี่ย เราจะผสมไม่เยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นเราควรมีอุปกรณ์ที่ใช้ในเรื่องของการ ตวงด้วยนะครับ ทีนี้เวลาที่ผมจะผสมลงไปในสีเนี่ย ผมจะผสมแค่ ปริมาณเล็กน้อย ครึ่งช้อนชานะฮะ ปริมาณแค่นี้นะครับ ใส่ลงไปนะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันนะครับ เวลาที่เราผสมผงฟอกไปแล้วเนี่ย สังเกตดูว่าตัวเนื้อครีมมันจะเปลี่ยนสี นะฮะ มันจะมีสีจะเปลี่ยนจากเดิมไปเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการทำงานของตัว bleaching powder นะฮะ ทีนี้ผมจะป้าย ช่ออีกฝั่งหนึ่งที่ผมเหลือเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ทาช่อนี้เสร็จแล้วทั้งสองฝั่งนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งระยะเวลาให้เต็มประสิทธิภาพของตัว lifting ก็คือจะ 45 นาทีนะฮะ ในเรื่องของเวลาเนี่ยหลายคนจะเข้าใจผิดว่า ระหว่างทำสีกับการฟอกมันมีระยะเวลากำหนดของมันอยู่นะฮะอย่างเช่นการทำสีเนี่ยระยะเวลาเขาจะกำหนดตามไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 3% 6% 9% แล้วก็ 12% นะฮะอย่าง 3% เนี่ยเราจะทิ้งเวลาไว้ 30 นาที แล้วเราก็จะเพิ่มขึ้นทีละ 5 นาทีตามความแรงของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ก็จะเป็น 30 35 40 แล้วก็ 45 นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้สีผสมกับ 12% เนี่ย เลยต้องทิ้งระยะเวลาให้เต็มของเขาก็คือ 45 นาทีนะครับ ส่วนตัว bleaching powder เนี่ยหรือผงฟอกเนี่ยมันจะไม่มีระยะเวลากำหนดที่แน่นอนขึ้นอยู่กับเราชอบใจสีตรงไหน รู้สึกว่าสีสว่างถูกใจแล้วสีนี้ระดับได้ตามที่เราต้องการแล้วเราก็ล้างได้เลยนะฮะ การทำงานต่างกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะทิ้งระยะเวลาไว้ทั้ง4ช่อนี้แล้วเดี๋ยวพอครบเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผลที่เกิดขึ้นเนี่ย ของแต่ละปอยเนี่ยแตกต่างกันขนาดไหนนะครับเดี๋ยวกลับมาดูกันเลยครับ เรามาดู2ปอยแรกนี้ก่อนนะฮะ อันนี้จะเป็น 9% แล้วก็ 12% สังเกตว่าระดับความสว่างเขาเนี่ยเขาจะมีระดับความสว่างแตกต่างกันอยู่ประมาณ1ระดับนะครับซึ่งตามหน้ากล่องที่เขามีเลข8กับเลข9ก็คือในครึ่งชั่วโมงเนี่ย เขาสามารถยกความสว่างขึ้นไปได้ถึงระดับ8แล้วก็ระดับ9นะครับอย่างที่เห็นกันนะฮะ อันนี้เราทำให้ดูครึ่งชั่วโมงถ้าเกิดใครที่อยากได้ความสว่างที่มากขึ้นไปอีกอยากได้ระดับที่เป็น สีที่เป็นสีขาวสีที่สว่างมากๆ11 12 13เราก็สามารถทิ้งระยะเวลาต่อไปได้อีกอาจจะเป็น1ชั่วโมง2ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงได้สีที่คุณชอบคุณก็ล้างออกได้เลยนะฮะอันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติหนึ่งที่ รู้สึกว่าสีออกมาที่ค่อนข้างจะใสมากนะครับทีนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวเรื่องของการล้างประกายกันนะครับ นะฮะอันนี้จะเป็นล้างประกาย สังเกตดูว่าระดับพื้นเขาจะไม่ได้สว่างเท่ากับของที่เป็นระดับที่เป็นอัน 9% นะครับเขาจะค่อนข้างเข้มกว่าเนื่องจากในการล้างประกายเนี่ยสิ่งที่หลุดออกไปก็คือประกายสีแล้วก็ระดับความสว่างบางส่วนที่หลุดลอกออกไปนะฮะทีนี้พอเราล้างประกายเสร็จเรียบร้อยแล้วสีได้ออกมาปุ๊บ เราอยากทำสีไหนเราสามารถทำสีนั้นได้เลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการล้างประกายซึ่งในการผสมอย่างที่ผมบอกไปผมย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือจะเป็นตัว bleaching เนี่ย powder 1กล่องก็คือจะเป็นผงฟอก1ซองไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์1ขวดนะครับแล้วทีนี้ขวดเปล่าเนี่ยคุณสามารถนำขวดเปล่าตัวไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ยมาตวงแชมพูใส่เข้าไปอีกประมาณ2ขวดแชมพูคนให้เข้ากันนะครับทีนี้คุณก็สามารถล้างประกายได้เลยนะฮะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้อีกหนึ่งอันสุดท้ายที่ผมฝากไว้ก็คือ อันที่เป็นตัวผสมกับตัวสีในเรื่องของการยกความสว่างนะครับทีนี้ถ้า เห็นจากในกล้องเนี่ยจะเห็นเลยว่า สีระหว่างที่เรา ผสมกับไม่ผสมมันมีความสว่างที่แตกต่างกันอยู่นะครับเพราะเนื่องจากว่าในการที่เราใช้ตัว bleaching เข้ามาช่วยเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการยกความสว่างให้มีความสว่างที่มากขึ้นนะครับ อันนี้คือเป็นเบอร์ P42 ทำ 12% นะครับทิ้ง 45 นาทีสีที่ได้ออกมาก็จะสีแบบนี้นะฮะ เม็ดสีมันจะไม่มีเพียงแต่ว่ามันจะเพิ่มในเรื่องของความสว่างให้มีความใสของเม็ดสีที่มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคการใช้แล้วก็วิธีการผสมแล้วก็คุณสมบัติเด่นๆของตัว Expert Lip นะครับแล้วก็รวมถึงการใช้ตัว Bleaching นะฮะพวกนี้เราสามารถนำมาประยุกต์นำมาใช้ในร้านเสริมสวยของเราได้นะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่ได้ชมกันนะครับ ยังไงผมก็ขอฝากติดตามด้วยใน Lolane Online Academy ซึ่งในคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะมีในเรื่องเกี่ยวกับในการใช้ตัวฟอก bleaching เนี่ยให้ได้ชมกันอีกเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันว่าในคลิปต่อๆไปของผมเนี่ยผมจะมีอะไรมานำเสนอให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับ